ประเทศไทยผลิตน้ำนมดิบได้มากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่คนไทยกลับดื่มนมเพียงแค่ประมาณ สิบสี่จุดหนึ่งเก้า ลิตรต่อคนต่อปี ในขณะที่อัตราดื่มนมโดยเฉลี่ยของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ที่ หกสิบ ลิตรต่อคนต่อปี และของทั่วโลกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดเก้า ลิตรต่อคนต่อปี หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงจัดโครงการประชาสัมพันธ์และรณรงค์การบริโภคนมขึ้น ไม่เพียงแต่เป็นการกระตุ้นให้ประชาชนเห็นถึงความสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพของตนเองและคนรอบข้างแล้ว ยังนับเป็นการช่วยเหลือและส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงโคนมให้สามารถขายน้ำนมได้มากขึ้น
ครับเป็นที่ทราบกันนะวันที่หนึ่งมิถุนายนของทุกปีเป็นวัน ดื่มนมโลกนะครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยดื่มนมกันโดยทั่วหน้านะครับเราเป็นที่ทราบกันแล้วว่าเนี่ยร่างกาย ของมนุษย์เราเนี่ย ต้องการความแข็งแรง การที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนั้นนะก็มีหลายวิธีด้วยกันได้แก่การออกกำลังกายก็ดีการบริโภคอาหารก็ดีและสุดท้ายก็คือการดื่มนมซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายๆอาชีพเลี้ยงนมเป็นอาชีพพระราชทาน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานให้ประสบนิกรของท่านได้มีอาชีพที่มั่นคงในการเลี้ยงโคนมและก็ ส่งเสริมในเรื่องของอุตสาหกรรมนมทั้งระบบอีกด้วยรัฐบาลเองนะครับในเรื่องนี้เราก็ให้ความสำคัญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองนี่ มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่สองหน่วย หน่วยแรกก็คือ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมหรือเราเรียกกันสั้นๆว่าอสค อีกหน่วยหนึ่งก็คือกรมปศุสัตว์ ในเรื่องของอสคนั้นนะครับ มีแต่ภารกิจดำเนินการในเรื่องของ องค์ความรู้อบรมให้เกษตรกรในการบริหารจัดการฟาร์มนอกจากนั้นแล้วนะครับอสคเองก็ยังเพิ่มปริมาณการผลิตน้ำนมเอาน้ำนมส่วนหนึ่งมาผลิตเป็น น้ำนมพร้อมดื่มนะครับซึ่งเพื่อที่ให้ หลักประกันกับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมอีกด้วย ในกรมปศุสัตว์นั้นเองกรมปศุสัตว์มีหน้าที่ที่จะผลิตพันธุ์โคนะครับซึ่งทำให้เรามีโคพันธุ์ดีและก็ ลดการนำเข้าพันธุ์โคจากต่างประเทศอีกด้วยมาดื่มนมกันเถอะครับ ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ วัยหนุ่มวัยสาว
ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการนั้นเราได้มีการจัดตั้งงบประมาณเพื่อส่งเสริมให้เด็กนักเรียนได้ดื่มนมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ในปีนี้จัดตั้งงบประมาณเพิ่มอีก สองพันสามร้อย ล้านนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียน ตั้งแต่ระดับประถมวัยจนถึงชั้นป หก ได้ รับการดื่มนมฟรีทุกคนครับ ในขณะนี้ตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับ ก็ได้มอบหมายให้ทาง องค์การส่งเสริมโคนมนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการ ที่จะต้องดำเนินการในการควบคุมคุณภาพของนมให้ถึงนักเรียนทุกคน และก็มีการตั้งคณะกรรมการในระดับสถานศึกษาในการที่จะตรวจสอบคุณภาพ และรักษาคุณภาพให้เด็กได้ดื่มนม โดยเฉพาะในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนั้น ก็ได้กำหนดไว้ชัดเจน นอกจากว่าจะได้ดื่มนมครบ ทุกคนแล้วนะครับ ก็ให้เวลาสำหรับดื่มนม สองร้อยหกสิบ วันครับ ผมขอเชิญชวนทุกคนมาดื่มนมครับ เพื่อสุขภาพของเราทุกคนครับ
กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยผมขออนุญาตเรียนนะครับว่าเราสนับสนุนให้คนไทยทุกคนเนี่ยดื่มนมนะครับรัฐบาลชุดนี้ก็มีนโยบายสนับสนุนต่อเนื่องมาตั้งแต่รัฐบาลสมัยยุคท่านนายกชวนนะครับที่สนับสนุนส่งเสริมให้ เด็กที่เรียนอยู่ในโรงเรียนเนี่ยได้ดื่มนมโรงเรียนนะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราสนับสนุนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนกระทั่งถึงชั้นป สี่ แต่ว่าถัดจากนี้ไปเนี่ยเราสนับสนุนให้ดื่มนมฟรีเนี่ยเลยไปจนกระทั่งถึงชั้นป หก แล้วก็เนื่องในโอกาสที่วันที่หนึ่ง มิถุนาของทุกปีเป็นวันดื่มนมโลกรวมทั้งวันที่หนึ่งมิถุนาสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ ผมก็ขอถือโอกาสนี้เชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนได้มาร่วมกันดื่มนมซึ่งเป็นอาหารที่เป็นประโยชน์กับทุกคนครับ
ครับเนื่องจากว่าอสคหรือองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนะฮะ เป็นรัฐวิสาหกิจภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็มีหน้าที่ในการเรื่องการบริหารน้ำนมดิบ นะฮะทั้งระบบของประเทศไทยนะฮะและโดยที่ว่าทางอสคเองเนี่ยก็เป็นผู้ผลิต นะฮะนมผลิตภัณฑ์นมรายใหญ่ของประเทศด้วย ในด้านคุณภาพนั้นนะฮะตรงนี้เนี่ย มีความมั่นใจครับว่า สี่สิบแปด ปีที่อสคตั้งมานะครับแล้วก็นมกล่องแรกนะฮะที่ได้กำเนิดขึ้นมานะที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี โดยการใช้เทคโนโลยีของประเทศเดนมาร์กนะฮะแล้วโรงงานแห่งแรกที่เราได้รับพระราชทานจากพระเจ้าเฟรดริกที่เก้า กษัตริย์ของประเทศเดนมาร์ก นะฮะตรงนี้เนี่ย เป็นเทคโนโลยีที่ ยอมรับของทั่วโลกนะฮะแล้วก็คุณภาพของนมที่ทางอสคใช้อยู่เนี่ยก็เป็นนมที่มาจากเกษตรกร จะเรียกก็ได้ว่าก็คือเป็นนมโคสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสืบเนื่องมาจากนะฮะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะท่านได้เสด็จประพาสไปที่ประเทศเดนมาร์ก เมื่อประมาณ สี่สิบแปด ปีก่อนนะฮะ ก็ได้ทรงสนพระทัยในเรื่องของอาชีพการเลี้ยงโคนมนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของโรงงานผลิตนม นะฮะได้ได้ท่านพระองค์ท่านได้ อขอกับทางพระเจ้าเฟรเดริกที่เก้าในขณะนั้นนะฮะซึ่งได้รับ พระราชทานโรงงานนมแห่งแรกจากพระเจ้าพระเจ้าเฟรเดริกที่เก้าของประเทศเดนมาร์กเข้ามาที่โรงงานนมแห่งแรกของประเทศไทยคือที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ
สำหรับประเทศไทยในปีนี้ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ในฐานะหน่วยงานของรัฐสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้ผลิตและจำหน่ายนมไทยเดนมาร์กและนมโรงเรียน ได้รับมอบหมายจัดกิจกรรมเพื่อรณรงค์ให้คนไทยดื่มนม และเสริมสร้างสุขภาพที่ดีโดยจัดกิจกรรมต่างๆในวันดังกล่าวดังนี้
และเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาที่รัฐสภาได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการดื่มนมโดยได้รับความร่วมมือจากสี่กระทรวงใหญ่และองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสค น้ำนมมีคุณค่าทางโภชนาการช่วยพัฒนาการทั้งทางสมองและโครงสร้างร่างกายทางรัฐบาลได้ส่งเสริมนโยบายหลักให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดีจากการดื่มนม จึงขอเชิญชวนประชาชนคนไทยทุกเพศทุกวัยร่วมกันดื่มนมเป็นประจำและต่อเนื่องเพื่อคนไทยทุกคนจะได้มีสุขภาพที่ดีจากการดื่มนมกันทั่วหน้านะคะ